แต่ก็มีส่งของมีอะไรใช่ไหมครับ
ฮัลโหลพี่แจ็คพี่เฮียตองมาหาพี่
อุ้ยสวัสดีครับพี่เกต
สวัสดีครับสวัสดีครับแจ็คไหนคนไหนเนี่ย
สวัสดีครับ คนที่หล่อที่สุดตรงนี้ครับพี่
โอ้โหโอ้โหแล้วทำไมเปลี่ยนทรงผมขนาดนั้นน่ะน้อง
นิดนึงครับพี่ตอนนี้กำลังเป็นวัยรุ่นครับพี่วัยรุ่น
อ๋อวัยรุ่นนะครับ
เอ้ย
อย่างนี้
เดี๋ยวพี่เกตเดี๋ยวผมแนะนำคนให้รู้จักก่อนครับพี่
พี่มา ครับครับ
อันนี้ หัวหน้าแก๊งเรียวเซนครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
สวัส สวัสดีครับ
ชื่อคิวครับชื่อคิว
ครับ
อายุน่าจะพอๆกันครับ
สวัสดีครับ
ผมเรียกพี่อะไรครับ
พ่อกับพี่ใช่ไหม
ใช่ครับพี่เกต
ไม่
ผม22ครับ22ปีนี้
อ๋อ
แต่ว่าอยู่กับผมเขาจะแบบเป็นเด็กครับเด็กคนนี้น่ารักครับน้องคิวคนนี้
ครับ
เหมือนอยู่กับผมอายุ18เลยครับ น่ารักครับผมคนนี้
ครับ
นี่เดี๋ยวว่างๆเนี่ยเดี๋ยวไป
อันนี้เขามาอยู่ด้วยกันเหรอครับ
ใช่ครับเดี๋ยวเขากำลังคุยอยู่เลยครับพี่กำลังคุยเรื่องนี้เลยเขาแนวทางแก๊งนู่นนี่นั่นคุยกันคุยชีวิตเขาอะไรเงี้ยคุยได้ฟังได้ครับพี่ไม่น่ามีปัญหา ฟังได้ใช่ไหมครับน้องคิว
ได้ครับเดี๋ยวคุยกับพี่เขาก่อนก็ได้ครับ
ฟังฟังได้ครับเผื่อมีแบบชีวิตอะไรเล่าแบบว่าอะไรเงี้ยครับ
เดี๋ยวผมรอได้ครับ
พี่แจ็ค
เหมือน
ว่าเรา
อ๋อเราอยู่หัวหน้าเรลเฟนเหรอ
พี่ พี่อ๋ออยากไปเที่ยวผับไป
ครับเป็นคนทำแต่แรกก็ใช่ครับตอนนี้ไม่ได้คุมน้องๆที่มันติแล้วครับตอนนี้น้องๆทำกันเองแล้ว
อืม
ผู้ก่อตั้งครับ ก็คือถ้า
ตอนนี้ใครใครทำนะครับตอนนี้
ตอนนี้น้องๆเป็นพวกน้องๆชุดอีกชุดหนึ่งครับที่เขาอยู่ตลอดผมไม่ได้เล่นแล้วครับที่ตอนนั้นโดนใบไปแล้วก็ยาวเลยทีนี้ผมก็เลยพักยาวให้น้องเล่นกันไป
ไปด่าพ่อเขาไงครับใช่ไหม
<coughs> ด่าแม่ครับไม่ได้ด่า
โอ้โห
<laughs> ด่าแม่เลยเหรอ
ไม่ได้ด่าพ่อครับแต่ด่าแม่
มันฉุนเหรอครับตอนนั้นหรือว่ายังไงเอ่ย
นิดหนึ่งครับนิดหนึ่งหลุดนิดหนึ่งครับ
เอ้าน้องคิวไม่เคยแบบนี้นะอยู่กับผมเนี่ย
มีปัญหานิดนึงครับตอนนั้นมันหลุดบ่อยช่วงนั้น
อ๋อ มันกราฟมันแตกเนาะ
ใช่ครับ
ประหลอดมันแตก อันนี้พี่เกตครับน้องคิวเป็นหัวหน้าแก๊งดับเบิลเฮดที่สตาร์ทาวน์
ครับครับพี่สวัสดีครับอุ้ยครับสวัสดีครับโห
ครับสวัสดีครับ
ใหญ่ครับ ครับครับผม
รุ่นใหญ่ครับรุ่นใหญ่วันนี้รุ่นใหญ่
ไม่ครับก็
หัวเมือง startown ที่โหดที่สุดตอนนี้ครับ
ไม่ใช่ครับ
ได้ยินชื่อเสียงครับได้ยินชื่อเสียงเยอะครับ ติดตามครับติดตามอยู่
เขาบอกว่าอยากวัดกับเรียวเซน40-40อะ เดิมพันสัก100,000อะไร
<laughs>
ยอมครับยอม
เงี้ย
ไม่ไหวไม่ไหวครับไม่ไหว
เดี๋ยวน้องคิวว่าเดี๋ยวให้น้องตีบัตรแก๊งก็ได้ครับเดี๋ยวมาอยู่ด้วยกันก็ได้ผมว่า
จะดีเหรอครับบอสเดี๋ยวต้องถามคนในแก๊งไหมครับว่า
โอ้ยแก๊งผมครับไม่มีใครกล้าปฏิเสธผมหรอก
ไม่ใช่คนที่งัดร้านของ UF สมัยก่อนนะเพื่อน
รออะไรอะภาคบ่ายเนี่ยเอ้ยภาคบ่ายผมได้คนเพิ่มไปนะน้อง
ที่ภาคเช้าที่เขา มาโดนผมกระทืบคนเดียวตอนเช้าเพื่อน
ภาคบ่ายได้คนมาช่วยแล้ว
ฮะ
ภาคบ่ายมาตลอดด้วยรันตลอดด้วยคนเนี้ยถ้าเขาอยู่อะนะ ดีไม่ว่างบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่ค่อยขาดหรอก
ก็ไอ้นี่ไงเพื่อนที่ผมไปเล่นร้านในห้าคนอ่ะแล้วเขามาคนเดียวอ่ะ
<laughs>
โห ใช่แล้ว
เอาพวกผมมาตั้งแต่เช้าครับตอนนั้นนะครับ
แต่ไอ้มี่มันอยู่นี่มันเป็นไงบ้างอ่ะแจ็ค
ช่วงแรกๆใช่ไหมครับ
โอ้ยดีครับพี่ดีครับพี่ดีดี
ขยันปะ
เรือนมีเรือน
ก็ขยันไหมไม่ชัวร์พี่ผมก็ไม่ค่อยอยู่ครับพี่ช่วงนี้ ช่วงดึกพวกน้องๆจะอยู่กันครับพี่ พวกดาพวกอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็มาใช่ไหมไอ้ดาใช่ปะ
มาพี่แต่ติดเสา
อ้าว
โอ้โหติดสาวด้วยที่นู่นก็ไม่โผล่ที่นี่ก็ติดสาวอะมี่
อ้าวแล้วพี่เกต
ไม่พี่
ลมอะไรพัดมาครับพี่วันนี้แหมลมเย็นเลยนะวันนี้ผมว่าไปอากาศหนาวๆแหมมาสองคนเลยวันนี้
<laughs> ไปก็ มาส่งสารไงน้องอีกรอบหนึ่ง
สารอะไรครับพี่สารอะไรครับพี่ชาย
ที่จะมีตีกับอาครับวันที่สี่วันที่ห้าแจ็คพอจะว่างไหม
สี่ห้านี้เหรอครับพี่
ใช่ครับใช่
อืมมีใครบ้างครับพี่ที่ไปช่วยพี่รอบนี้
พี่มีใครมั่งพี่ยังไม่มีแค่บอลครับตอนนี้ที่ชวนนะมีแค่บอลแล้วก็ไม่ได้ชวนใครเลยใช่แล้วก็มาชวนแจ็ค
ไอบอลเหรอครับ อืม
แค่นั้นเลย
แล้วสล็อตพี่มีกี่คนนะพี่
คือสล็อตตอนเนี้ยที่มันน่าจะว่างอยู่ประมาณ3 ถึง 4คนเพราะพี่ขอ43คนอะ 43ชน43
อ๋อ อืม
ใช่ครับ พี่ก็เลยเฟซไม่รู้ว่าแจ็คพี่ชวนแจ็คมาแจ็คอยากเอามากี่คนอะไรเงี้ยพี่จะได้แบบ เออจะได้รู้ว่ากะถูกไว้มี่มันก็ไม่อยู่ด้วยนะ
อ้าว
ก็ต้องเอาไว้มี่ออก
เอาไหมมีเป็นกันนะน้อง
ผมติดธุระพี่มันตรงวันพอดี
แล้วทำไมเขาไม่เลื่อนไปเล่นสักกลางเดือนเลยครับพี่
เขาจะไม่เล่นเลยครับพี่
มัน พี่อ่ะตอนแรกอะเขาจะเล่นวันที่30ที่คือเขาจะเล่นวันพุธพฤหัสประมาณนั้นแต่พี่ขอศุกร์เสาร์ เขาก็เลยแบบเขามีแค่วันที่สี่วันที่ห้าแต่ถ้าไม่เล่นก็คือเขาก็จะไม่เล่นแล้ว ประมาณนั้นก็คือเขาก็จะไม่มีเวลาแล้ว
เท่ากับว่าเขาก็เป็นคนแบบไม่ให้ทางเลือกพี่เลยนะครับพี่แบบเนี้ย
อืมใช่มันก็คือ
งั้นพี่ก็ไม่ต้องเล่นกับแม่งก็ได้นะครับ
ทางสุดท้ายก็คือวันที่สี่ที่ห้าอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไม่ต้องสนมันก็ได้ครับพี่ถ้างั้นนะ เพราะว่าพี่จำตอนที่ผมไปตอนแรกได้ไหมพี่มันก็โดนเรานะพี่แล้วตอนนี้เราต้องสนมันทำไมครับพี่
อ่ะ
ถูกไหมครับพี่
อืมมันก็ใช่อะแต่แบบเหมือนคุยกันประมาณแบบน้องไอ้โกมันแบบขอขอเล่นขอเล่นแบบว่า ยังไงอะก่อนที่เพื่อนเขาจะแยกย้ายอะแต่ถ้าไม่ได้วันที่สี่ที่ห้าเพื่อนเขาก็จะ ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ประมาณนั้นแล้วส่วนพี่อะพี่ก็คุยกับน้องๆไว้ว่า มันก็จะเป็น story ส่งท้ายของพี่ก็จะพักแก๊งที่นู่นก่อน
อ๋อนึกว่าแบบเขาไม่ให้ทางเลือกอะไรพี่เลย
ใช่มันก็จะเป็นแบบ
ก็อ๋อได้คุยกันมาก่อนแล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ครับใช่
อ๋อถ้างั้น ก็สมเหตุสมผลอยู่ถ้าจะเลิกกันหมดแล้วอะแล้วทำไมจะเลิกกันหมดเลยอะเป็นอะไรอะ
ไม่ไม่พี่ไม่ได้เลิกแต่พี
<laughs> หมายถึงว่าแก๊ง่เขาเหรอพี่
อ๋อ น่าจะ หมดไฟมั้งแล้วก็เหมือนไม่รู้เหมือนกันทางเขาบอกว่าเพื่อนๆเขาน่าจะแยกย้ายเป็นบางส่วนอะไรประมาณนี้
เอาดีไร้รักเหรอนะ
ใช่ใช่ครับ
นี่คือรอบที่เขาแยกจริงแล้วใช่ไหมครับพี่เขาแยกจริงแล้วใช่ไหม
น่าจะเหลือประมาณ ยี่สิบ เขาบอกเหลืออยู่ประมาณถ้าตีกับพี่เสร็จเขาจะเหลือประมาณ20กว่าคน
อืม อืม ไอมี่ไม่อยู่แล้วใครไม่อยู่อีกไหมครับพี่
มีแค่มี่ครับมี่ไม่อยู่ มี่ไม่อยู่พี่ก็เอาทีมเข้าแทนแล้วก็ line up ก็คนเดิมเลยมีม่อนกลับมาช่วยแล้วก็มีเวล เวลกลับมา ก็ประมาณนั้น line up ก็
สล็อตพี่เหลือเท่าไหร่ครับพี่
ปาล็อตน่าจะเหลือประมาณสี่คนครับ 3 ถึง 4คนได้สี่คนได้
สามสี่คนอ๋อเพราะพี่เตรียมไว้แล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
อืม สามสี่คนสามสี่คน ก็เหลือสามเอาพอยบอลมาหนึ่ง
พี่นับแล้วครับพี่นับไปแล้ว
สามสี่คน สามสี่คนที่เข้าไปต้องมีอาวุธอยู่แล้วด้วย แล้วก็ผมว่าควรจะปืนทั้งหมดเลยนะครับพี่ทั้งแก๊งอะ
ใช่ครับพี่มันจริงๆมันก็ปืนทั้งหมดก็ได้แต่ว่าพี่มองว่ามันก็ ปืนจำเป็นจริงๆอะมันก็พอมีละเยอะละเพราะพี่ก็น่าจะ
เซตหลักมีใช่ไหมพี่มี20กว่ากระบอก30กว่ากระบอกอยู่แล้วใช่ไหมครับ
หมด ก็มีประมาณ37กระบอก
เฮ้ยทางนั้นก็พอแล้วพี่ทางนั้นพอแล้ว
37ใช้งานได้จริงประมาณ 35ปลดแล้วครับปลดฮะปลดแล้ว
ได้ตั้มปลดแบนยังครับพี่ แล้วมันมาเล่นไหมครับพี่
มาครับตั้มก็มา ตั้มปืนบวกห้าอะไรอย่างงี้
โอ้หมวกห้าเลยเหรอครับ
ใช่ครับตั้มบวกห้า กระหน่ำบวกสี่ ส่วนคิมก็บวกห้าแหละ
เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมต้องหาดูคนก่อนนะพี่ถ้างั้น แต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวพี่สำรองไว้อีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับพี่
ได้
ถ้าเผื่อไม่ทันอะไรเงี้ย เพราะถ้าผมไปผมก็ไม่อยากไปคนเดียวอะ
ไม่
แบบอยากให้น้องๆไปหนุกด้วย
อืม แล้วแล้วถ้าแจ็คมาแจ็คคิดว่าจะเอาใครมาบ้างอะ
ยังคิดไม่ออกเลยพี่ตอนนี้ถ้าสามสี่คนนี่ยังคิดไม่ออกเลย
อะแล้วไอ้เจสอะเจสไม่มาเหรอ
ไม่ได้ค่อยไม่ได้คุยกันเลยครับพี่ช่วงนี้
อืม
หายหน้าหายตากันไปแล้วเพราะมีแข่งที่นี่ครับพี่มันก็เลยแบบต่างคนต่างแบบ โฟกัสเรื่องแข่งกัน ชิงกระลาดอะไรครับ
ลองดูก็ได้แต่ถ้าแต่จริงๆพี่อะมีสำรองมีพี่อะพอมีสำรองอยู่แท้แจ็คมาสักถ้าแจ็คไม่มีจริงๆก็สักคนสองคนพี่ว่ามันก็ได้เพราะว่าที่มาชวนจริงๆก็พี่อยากตีกับอาแล้วมันเป็น story อาจจะเป็น story ไม่รู้ว่าเซตของพี่อาจจะเป็นสุดท้ายหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยพี่ก็เลยแบบ อยากชวนเราเข้าไปร่วมด้วย
อืม
แต่ถามว่าพี่จะยุบไหมพี่ไม่ได้ยุบแต่พี่แค่พัก
มันก็สุดแล้วใช่ไหมครับพี่
มันใช่พี่พักแล้วพี่จะพาน้องๆไป
เข้าใจอยู่ ที่อื่น
on tour ใช่ครับ
อ๋อ
พาไปลองไปที่อื่นแต่ว่าใช้ในนามอื่นดูอะไรเงี้ยทิ้งแบบไดมอนเฮดเก็บไว้ที่ startown ไว้
ผมบอกเลยว่ามันแน่พี่ พี่เวลาโดนพี่โดนมันด่า
อืม
เดี๋ยวพี่รอดูถ้าพี่ไปโดนใครกดสักคนหนึ่งครับแล้วพี่ไปโดนมันด่าผมบอกเลยมันแน่
ใช่ใช่ครับ
<laughs>
มันปลุกไฟปลุกไฟดีครับ แต่ก็ไม่เป็นไรแต่พี่ก็มีไว้ในหัวแล้วว่าจะทำอะไรอย่างนี้บ้าง
อืม
แบบมีในแผนละ ไม่ได้พาน้องไปน่าจะไม่ได้พาไปลำบาก
ดีแล้วพี่หาอะไรใหม่ๆเปิดประสบการณ์เจอสังคมใหม่ๆเผื่อได้แบบได้เด็กติดไม้ติดมือกับเดี๋ยวมันเฮด เจนใหม่กำลังมาแรงด้วยครับพี่ช่วงนี้ใช่ไหมครับน้องคิวช่วงนี้เจนใหม่มาแรงเนาะ
ครับครับบอส
น้องคิวนี่ก็คือเจนใหม่เหมือนกันครับ
ถึงอะไรครับบอสของผมใช่ไหม
เรื่องอาวุธเดิมพันอะไรเงี้ยเจนใหม่เหมือนกันมาแรงอยู่
มีอยู่ครับมีอยู่มีอยู่
ล่าสุดเห็นเล่นเดิมพัน5,000น้องหัว5,000ครับพี่
โอ้โหเยอะไปครับ ตาย
5,000ดองครับ ไอ สามสี่สล็อตสามสี่สล็อต ผมยังนึกรายชื่อไม่ออกเลยตอนนี้เพราะว่าแบบมีอาวุธกันเยอะมากเลยพี่ที่พาไปเซตล่าสุด คือแบบตัดสินใจคนนี้ไปก็หนักใจอีกว่าเอ้ยคนนั้น
เป็นล่าสุดมีใครไปบ้างนะก็มีแจ็คมีเจสใช่ไหม
ครับพี่ ใช่ครับ
แล้วก็
โปโลเปียกอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
มี โปโลเปียกอยู่แล้วอยู่ครับมีเปียกเปียกอยู่ในสล็อตอยู่แล้ว
อะไรโปโลครับพี่
โปโลโปโลไม่อยู่แต่ว่าพี่คิดอะไรคิดไปแล้ว
อืม
ไอ้มี่ขอข้าวหน่อยมี่
ผมไม่มีข้าวผมมีแต่แคปพี่
แต่มันกินได้ไหมนะแคบอะ
มีใครมีไม่ได้พี่มันกิฟให้ไม่ได้มีใครมีข้าวปะ
เลขอะไรจะให้แคปมึงก็บอกเขาดิเอง
เลข เลข 733 ครับ
มึงก็บอกพี่เกตที่
บอกคุณกำลังหิว
ไม่ได้ไม่ได้พี่
เอ้ยใครมีค่าพี่เกตวะ
มีใครมีข้าวให้พี่เกตปะ
ผมมีแต่อยู่ตู้แดงอะนะ
พี่ไม่ได้มีข้าวปะ ไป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 เดี๋ยว
มีแต่มี่มันให้อาหารแมวพี่มา
ไอพี่มันเป็นไรวะพี่มันจะออกเหรอ
เฮ้ยพี่เหมือนมันจะตายแล้วอ่ะ
ปั๊มยาเหรอพี่เดี๋ยวเขาเอ้ยให้เกาะเขาใส่ดิแป๊บนึงเลขอะไรพี่เกตพี่เลขอะไร
เลยเกาะพี่มีครับ
กดใส่เกาะไปเลยครับพี่ใส่เกาะไปเลยก็ได้พี่
อืม
มันลดช้าอยู่อะพี่กดใส่เกาะเรื่อยๆระหว่างรอ
อ๋อ นี่ครับ ไอ้มี่มันติดจริงๆพี่ก็อยากได้มี่มันเหมือนกันแต่ก็ มี่มันต้องไปแบบครอบครัว
อ๋อมันทำงานเหรอครับพี่
เหมือนไปต่างจังหวัดที่เขาบุกไปแล้วอ่ะว่ามันต้องไปกับครอบครัว
อ๋อจองโรงแรมอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ก็ให้มันเอาโน้ตบุ๊กไปครับพี่
มันก็ไม่เต็มที่ไง
ใช่
พี่กลัวว่าวันนั้นอะขาดมี่หนึ่งคนแต่ถ้าเราเลื่อนไปอีกอะมันจะกลายเป็นอาจจะไม่ใช่มี่ไงอาจจะเป็นคนอื่นที่เป็นเมนปืนอะไรเงี้ยแต่มี่อะมันเป็นแบบไปกลางพี่สามารถทดแทนได้อยู่แล้วเพราะมันมีอยู่แล้วไง
อ๋อ
มีคินมีอะไรแบบไปกลางมันก็ได้อยู่อะ
สามคนสามคน ผมคิดแค่สามก่อนนะครับพี่ท่านผมไม่คิดสี่นะผมคิดสามก่อน
ได้ได้ครับสองสามคนก็ได้เอามาแบบไอ้นี่เลยครับที่ นี่ก็ได้เพราะพี่คิดว่าเดี๋ยวจะมีไอ อันนี้ก็รอคำตอบเหมือนกันเรากับเราไอ้โกอะโกแดงมาอยู่ในสล็อตอยู่แล้วแต่เหลือล็อกกี้ ล็อกกี้ก็มีปืนบวกสี่ เลข733ครับ
อ๋อ
โอเคครับผม
ไอ้ดอกลูกแหละ
อืมเพราะว่ามัน
ไดมอนด์ไดมอนด์
พี่มองว่า ถ้าสมมุติมัน
เฮ้ยว่าไปเอาดับเหรอ
คนไม่พอใช่ไหมหรือว่าคนมันไม่นี่พี่อยากคุยกับโกได้เนิ่นๆก็คืออาจจะสี่ไม่ต้อง4-3ก็ได้แต่พี่คุยไปแล้ว4-3แต่ถามว่าคนพี่มีไหมพี่มีอยู่แล้วมันมีคนนอกสล็อตเยอะอยู่คนของพี่อ่ะ
ครับพี่ โอ้โหใช่ครับพี่เพราะคนรอเข้าเยอะจัดเลยแล้วมันเฮดอะ
ใช่แบบคนเก่าๆพักแต่มันก็ยังวนเวียนอยู่อะไรเงี้ย
คือเรียกมาเฉพาะกิจได้อะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ครับ ไอ้ฟอร์ดก็รอเข้าพร้อมเล่นคือมันมีคนอยากเล่นทั้งนั้นอ่ะ พี่ก็เลยมาถามเราก่อนว่า เผื่อมีคนหรือว่าอะไรที่เราอยากเอาไปด้วยกี่คนเพราะเซนล่าสุดเอาไปสี่
เดี๋ยว ผมว่า เดี๋ยวน่าจะ เอ้ยไอ้เจสจะมาไหมวะเนี่ย
ถ้าเจสมาก็ดีเพราะเจสก็ปืนบวกสี่
ใช่ครับพี่
มีเจสตอนนั้นที่มาก็มีโปโลเปียกเจสแจ็คแล้วก็อาเธอร์แล้วก็ใครอีกคนหนึ่งนะที่เล่นไม้ที่น้องมันนิสัยดีๆอ่ะเออแล้วก็โจเซฟ
โจเซฟพี่โจเซฟ
อืมเนี่ยเอาพวกถ้าพวกนี้ว่างอะผมว่าเดี๋ยวส่งพวกนี้ไปก็ได้ครับแทนผม ให้มันไปลั่นให้ เพราะว่าผมไม่อยากให้พี่แบบ แพ้อะผมพูดตรง
เอาพี่ไม่กลัวหรอกแพ้ชนะแต่สุดท้ายถ้ามาเล่นแจ็คมาเล่นด้วยมันไม่ดีกว่าหรอกจริงไหมล่ะ
ผมอยู่แป๊บเดียวอะพี่ผมไม่ได้อยู่นานไงผมกลัวมันแบบ
แต่พี่แจ็คมีบวกสี่นี่พี่
ใช่มีโอเคแต่พี่เวลาน้อย
ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยเหรอที่เขาว่าแจ็คลีเดียวอ่ะ
เพราะว่า ไม่ใช่ครับพี่มันไฟมันดับครับพี่ไฟมันดับ
โอ้โห
ไฟมันชอบตัดครับพี่แถวบ้านหมู่บ้านผมชอบตัด4 ทุ่มเป็นไรไม่รู้
<laughs> ก็ลองดูเลยเพราะสุดท้ายน้องที่แจ็คพามาพี่ก็ต้องให้แจ็คตัดสินใจอยู่ดีอ่ะเพราะรอบนั้นที่ไปก็คือแจ็คเป็นคนชวนไป
ได้ครับเดี๋ยว ได้ครับพี่ได้
แล้วแต่ เลยครับว่าแจ็คจะเอาใครมาหรือว่าไม่เอาใครมาก็แล้วแต่อยู่ที่แจ็คเลย พี่ก็ถือว่าพี่มาชวนน้องไปละให้ไปด้วยกัน
ได้ครับไม่มีปัญหา
แต่ถ้าจะเอาคนใหม่หรืออะไรไปอ่ะไอ เรื่องดันไม้ให้อะไรเงี้ยพี่ไม้แบบไม้อะไรเงี้ยพี่ช่วยได้ พอช่วยได้อยู่ละ
ของล้นใช่ไหมครับพี่
มันก็ได้อยู่อะครับช่วยได้ของมันก็ดันให้ได้อยู่
เดี๋ยวมีหนึ่งแน่ๆเลยเดี๋ยวมีเจสเลยพี่หนึ่ง
อืมได้ครับ
เดี๋ยวบอกให้เจสหนึ่งแต่ที่สองเนี่ยสองเนี่ยยังไม่ชัวร์ครับพี่
เอาแล้วแจ็คอะ
ผมก็ไม่อยากรับปากพี่เลยถ้าผมรับปากผมต้องไปครับพี่ถ้าสมมติผมแบบเกิดเหตุอะไรแบบ
อ๋อ
ฉุกเฉินอะไรเงี้ยเพราะต้นเดือนด้วยครับพี่ เขาใส่กันต้นเดือนผมไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยกล้ารับปากใครช่วงต้นเดือน
อ๋อต้นเดือนใช่ไหม
ต้องดูว่าเล่นพี่เล่น24หรือเปล่าถ้าเล่นรีเดียวอะ
อืมถ้าเล่นรีเดียวเนี่ยพอได้อยู่ถ้าเล่นแบบเออ
ถือว่าแบบ
fight แบบ fight รีปุ๊บจบไปปั๊บอะไรแต่นี่เล่นกัน7-8 โมงอ่ะ ผมไม่ไหวว่ะ7-8 โมง
แต่ปกติที่เล่นกันแจ็คก็ถ้าแบบไปจริงๆก็อยู่ไม่ได้ก็อยู่นะ รอบที่แล้วไปถึงแบบ
อยู่มากสุดตีสี่ครับพี่ตีสี่
เหมือน ไปก็อยู่แบบอยู่บ้านอยู่อะไรเงี้ยอยู่บ้านอยู่ทำนู่นทำนี่อยู่บ้านอะไรเงี้ยก็ยังอยู่นะจริงๆนะตีหนึ่งอ่ะเต็มที่แล้วเห็นแบบนานสุดก็ตีหนึ่งไม่เกินตีสองอ่ะก็อยู่ได้อยู่นะ
อืมใช่ครับพี่ อันนั้นคือภาพที่เราชนะไฟครับพี่
ใช่ใช่
แต่ <laughs> ถ้าภาพที่เราเป็นหอผมจะไม่ได้นอนเลยนะครับพี่ถ้างั้น
อืมแต่ถามว่าอากับไดมอนเฮดตอนนี้มันพี่มองว่ามันก็ ไม่ได้แบบมั่นใจพวกพี่หรอกแต่แค่ไม่ประมาท
ใช่ใช่ครับ
พี่ไม่ประมาทอยู่แล้วเพราะสุดท้ายมัน
ผมไม่อยากคิดเผื่อว่าเอ้ยเราชนะจ๋าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอยากให้เผื่อเราให้กำลังใจกันด้วย
อ่ะใช่ใช่ครับ
เผื่อให้ดูใจกันด้วยช่วงแบบช่วงเวลาตีกันมัน ใครงอมก่อนแพ้ครับพี่ใครความรู้สึกเสียก่อนแพ้
อ่ะใช่ครับใช่ ไอ้แพ้อ่ะได้แต่
แพ้ไปแล้วครึ่งหนึ่งอะพี่ถ้าแบบถ้าสมมติว่าใครใจเสีย แต่จริงๆอะผมว่าดัมเบิลเฮดไม่แพ้หรอก
อืม
เพราะว่า
แต่พี่ก็คิดว่าไม่น่าแพ้อะ
ผมว่าไม่แพ้เพราะแม่งแบบระบบ เป๊ะอะคือมันเป๊ะจัด
เขากับพี่อะเล่นเหมือนกันแต่อยู่ที่ว่าใครจะพลาดก่อน
ใครชิงดีชิงเด่นได้ดีกว่าจังหวะนั้นอะ
ใช่ใครจะพลาดก่อนใคร
ผมว่าไฟพี่คีนผมว่าไฟอะผมว่าพี่ไหวไฟอะไม่น่ามีปัญหา
จะพลาดแค่นั้นเอง
ไฟอะไหว ผมเชื่อว่าไฟไหวไฟตรงกลางนะผมว่าไหว แต่ปืนรอบนอกต้องคุมดีๆเหมือนที่เราเล่นกันรอบที่แล้วอะพี่ต้องคุมแบบนั้นเลย
ใช่ใช่ครับ แต่น่าจะ แต่วันนี้พี่ก็มีซ้อมมีนัดซ้อมกับเดวัน อาทิตย์ที่แล้วก็ซ้อมกับดูไว้ก็ซ้อมแบบอยากซ้อมแบบแข็งแข็งอะแข็งแข็งเพื่อที่จะแบบ
เจนในบอล
อ่ะ
<laughs> เจนในบอลอะ
เจมอนซ้อมก็มีซ้อมมันอยู่แต่ว่ามันไม่ได้นัดซ้อมเลย
ไอบอลมันเป็นอะไรมันหายหน้าหายตาไปไหนแล้วพี่ช่วงนี้
มันเปลี่ยนชื่อไปแล้ว
อ้าว
มันเปลี่ยนไปแล้วครับ
มันเป็นอะไรครับพี่
มันไม่ใช้ไดมอนด์เฮดละ
เอ้ามันเป็นอะไรอะ
มันเปลี่ยนเป็น 1%มันพี่ก็ถามมันเปลี่ยนเป็น 1%
ฮะ ฮะ มันคิดอะไรอยู่อะพี่
คือมันงี้มันบอกกับพี่ว่าพี่ก็ถามมันว่าเปลี่ยนทำไมมันบอกว่า มึงทำมาดีอ่ะพี่บอกมึงแบบมันทำให้ตัวมันรู้สึกว่า ทำไมมันถึงทำแก๊งยังไม่แข็งมันก็เลยเปลี่ยนชื่อเพื่อที่จะ ผลักดันตัวมันเองกับตัวแก๊งให้ได้แบบ ให้ได้สูงกว่าเดิมให้ได้เก่งกว่าเดิมถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ามันเก่งหรือมันจะตบ LK ได้เมื่อไหร่อ่ะมันจะกลับมาใช้ Diamond Head
อื้อหือ
ใช่มันวางไว้แบบนี้
แต่ประวัติไอบอลไม่เคยเสียนะพี่ เรื่องนั้นเรื่องชื่อเดี๋ยวมันไม่เคยเปลี่ยนเลยนะพี่ใช่ไหม
อืม ใช่ใช่ก็มีที่ไปคุยกับมันก็มีล่าสุดที่มันบอกว่ามันอะไปฟ้องกระดูไว้มาแล้วมันโดนแบบเขาแบบตบแบบตบอะแล้วพออีกวันหนึ่งพี่เอาเฟซพี่ไปตบดูไว้มาอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบเออเขาก็เก่งจริงอะไรประมาณนั้นแหละแบบมึงน่าจะ
อ๋อ อ๋อพี่ไปซ้อมดูไว้แล้วชนะมาเหรอครับ
ก็ ซ้อม2 วันวันแรกพี่ก็ชนะวันที่สองเขาก็กลับมาชนะพี่อะไรเงี้ย แล้วแบบ
อ๋อสับกัน
คนคนมันก็ดูมันก็นับสกอร์กันแบบสิบสิบอะไรเงี้ยก็ยังเป็นเสมอกันอยู่
อ๋อ อ๋อเสมอแมตช์สองคือเสมอรอบวันที่สองใช่ไหมครับหรือว่าวันแรกวันแรกก็คือชนะ
ใช่ครับใช่ ใช่วันแรกชนะ 7-4วันที่อีกวันหนึ่งก็แพ้เขา6-3อะไรเงี้ย
วันที่สองเสมอ อ๋อก็10-10
ใช่ใช่ครับ แต่เขาก็โหดเขาก็แก้กันไปแก้กันมาอะไรเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่าผมบอกเลยนะว่าที่เพิ่งมาทำแก๊งกันไม่ถึง2 ปีนะใช่ไหมพี่ประมาณเกือบ2 ปีเนาะ
ใช่ ใช่ครับใช่
แต่พี่ดันกันมาถึงขนาดนี้ผมว่ามันเร็วนะครับพี่
อืม
เร็วมากเลยนะครับพี่มันแข่งเร็วมากเลยนะผมบอกอย่างนี้ดีกว่ามันแข่งเร็วมากเลยนะใช่ไหมน้องคิวเนาะ
มัน
เพราะว่าเรามีเฮียตอง
สมัยก่อนนี่แบบกว่าจะหาคนแข็งแก๊งแข็งได้นี่นานมากเลยนะกว่าจะขึ้นมาแต่ละแก๊งเนี่ยแต่ตอนนี้
ใช่ครับ
startown เนี่ยแป๊บเดียวนะสร้างชื่อได้ละ
มันโดน
คนเก่งผมว่าคนเก่งมีทุกแก๊งแหละแต่ว่าคนที่มาเล่นเข้ากันจริงๆอะในดับเบิลเฮดอย่างเงี้ยมันหา
อ่าใช่ครับ
อืมใช่ใช่
ยากครับ
เขาเรียกว่า
เล่นดีทั้งหมด
คนในแก๊งอ่ะมันมีเก่งหมดทุกคนแต่อยู่ที่ว่าเราอาจจะให้น้องในแก๊งอ่ะ ใช้งานอะไรให้มันถูกใช่ให้มันถูกต้อง
มีหน้าที่นะมีหน้าที่มีหน้าที่
ไม่งั้นมันก็เอ๊ะถ้าไม่มีหน้าที่มันก็เหมือนแก๊งแก๊งหนึ่งที่เล่นกันไปฆ่ากันไปจะเอาชนะอะไรอย่างเงี้ยกันไปอะไรเงี้ย
แล้วมันพี่ชวนมันที่มันอยู่เหรอพี่ไอบอลอะหรือว่ามันมาหาพี่
หมายถึงยังไงนะ
ที่พี่ไปชวนมันมาเล่นนะ
อ๋อมันมาหาพี่เมื่อวานก่อนด้วยแล้วพี่เมื่อวานดิเออเมื่อวานมั้งเมื่อวานก่อนมันมาหาพี่อะไรชวนมันบอกกับพี่อยู่แล้วว่า ให้พี่อ่ะถ้ามีตีกับอาเมื่อไหร่อ่ะขอหนึ่งสล็อตนะให้มัน
อืม
อืม
เนี่ยส่งบอลเป็นตัวแทนผมก็ได้ครับพี่
เพราะพี่ ไอบอลอ่ะพี่นับไปแล้ว
ก็ใช่ครับพี่เนี่ยก็นับบอลไปเลยว่าเป็นตัวแทนผม เพราะว่าถ้าผมรับปากพี่ปุ๊บเนี่ยแล้วผมไม่มาเนี่ยผม ไม่อยากผิดคำพูดกับใครครับพี่
ได้ได้ครับมันก็ลองดูแล้วกันแต่ถ้าแจ็คไม่ว่างจริงๆหรืออะไรเงี้ยหรือจะส่งน้องไป แจ็คก็บอกพี่
ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวน่าจะไม่เกินวันที่30ครับพี่เดี๋ยวส่งให้ วันนี้27อีก3 วัน ทันอยู่ไหมพี่เรื่องสล็อต ตีวันที่สี่น่าทัน
ทันครับทันวันที่30อะ
deadline เท่าไหร่ครับพี่เอาจาก deadline จากพี่ก็ได้ครับ
อืมพี่ขอไม่
ก่อนวันที่หนึ่งเนาะ
ถ้าก่อนวันที่หนึ่งแล้วกันพี่จะได้เคลียร์ควรจะได้รู้ว่าใครควรเข้าแทนเพราะพี่เพิ่มพล็อตมาด้วย
ได้เลยครับพี่ ถามผมอยากไปผมอยากไปอยู่แล้วเพราะว่า มันก็มันอะมันก็ได้มันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าผมไปรับปากแล้วผมแบบเกิดฉุกละหุกขึ้นมาแบบด่วนปุ๊บเรียบร้อยผมว่า เสียพี่ ด้วยแล้วก็เสียตัวผมเองด้วย
อืมเข้าใจอยู่
เพราะว่า แม่งแบบ หลายหลายอย่างอะพี่ ตรงนี้ก็สล็อตผมเหลือ20เพราะผมเคลียร์คนออกไปแล้วเผื่อมีคนมาจิ้มอะไรอย่างงี้ แล้วก็ ต้นเดือนด้วยเนี่ยปัญหาหลักก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรตรงนี้หรอกเกี่ยวกับต้นเดือนนี่แหละครับพี่ ผมพูดตรงๆเลย
อืมต้นเดือน
ปัญหามันอยู่ที่ต้นเดือนนี่แหละ
แต่ถ้าไม่ได้ต้นแต่
ถ้าไม่ใช่ต้นเดือนอะไปได้ครับพี่
ต้องถามว่า อืม
ถ้าแบบช่วงแบบไม่ใช่ต้นเดือนอะไปได้
ไม่ใช่ต้นเดือนเหรอ
อย่าไปเรียกเขาเลยพี่อย่าไปรอเพราะผมคนเดียวเลย ผมว่าให้พี่สนุกกันดีกว่า
แต่พี่จำได้ไงที่แจ็คเคยบอกว่าถ้ากลับมาแจ็คอยากเล่นด้วย
หมดใจอยากเล่นแล้วพี่นานเกิน
เออแต่มันก็นานนานเกินจริงๆเนาะ
มันนานเกินไปครับพี่2ปีอะพี่
มัน feel แบบมันไม่ได้แก้หรืออะไรกันตรงนั้นนะเนาะ
ใช่ใช่ครับพี่คือมันแบบมันทิ้งระยะเกินไปครับมันนานจนแบบมันไม่มีความแบบผมไม่รู้จะไปด่าอะไรเขาอะ
มันอืม
ถ้าสมมุติว่า ตอนที่เราไปแบบไปข่มเขาที่แลนด์กาลาดเขาอย่างเงี้ยแล้วเขาแบบรีบฟูขึ้นมา6 เดือนอย่างเงี้ยฟูแล้วแบบเออใส่เงี้ยเออมันยังพอมีลุ้นอยู่นะครับพี่แบบได้มันอะไรเงี้ยคือ
อืม
feel แบบผมอยากตีแบบไร้ feel อะครับพี่
อืมเข้าใจแบบ
มันไม่รู้ว่าจะด่าแบบเอ้ยไม่รู้จักเขาเลยแบบ หมายถึงว่าแบบชื่อเขาคนในแก๊งอะไรแต่หลักๆอ่ะพอรู้จักแต่ว่าคนในแก๊งเขาบางคนเนี่ยเราไม่รู้จักเราไปด่าเขามันก็แปลกๆครับพี่
อืม
ไม่เคยทำความแค้นให้กันผมก็ไม่รู้จะด่าอะไร จะบัฟอะไรกัน
ก็จริงเหมือนกันอันนี้มันก็
ใช่ไหมครับพี่เกตใช่ไหม
อืมอันนี้มันก็แบบ
มันทิ้งช่วงนานเกินไปครับพี่มันทิ้งช่วงนานเกินไป
ตีกันเฉย
ถ้าสมมุติว่าเหมือนที่ผมเล่นกับพี่ตอนที่อยู่ดัมเบิลเฮดอะไรเงี้ย แบบเราใส่กับ MD เพราะอะไรไม่ได้แบบไม่ได้นัดกันนะพี่ก็คืออยากใส่ก็ใส่เพราะใช้อารมณ์ใส่ มันก็จะสนุกมากๆ
ๆอืม มันจะได้ feel ที่มันดีกว่า
ใช่ครับพี่ มันจะ max ของความสนุกของที่การเล่นแล้วครับพี่ผมว่าถ้าเราได้ feel แบบนั้นอะแล้วถ้าสมมติว่าแบบมานัดอะไรเงี้ยผมไม่เคยเล่นแบบนัดอะไรเงี้ยครับพี่ ก็เลยแบบ งงนิดนึงอาจจะแบบไม่เตรียมตัวไม่ถูกเดี๋ยวาเรียกว่าเตรียมตัวไม่ถูกว่าจะควรไปทำตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบ เขาก็ก่อนผมออกมาเขาก็คุยกับผมดีปุ๊บถ้าผมอยู่ผมกลับไปเอาไอ้เหี้ยโกทำควยมึงวะวันนี้ ไม่ได้หรอกผมว่ามันไม่ได้อะ
ถ้าไงก็ต้องเอา feel แบบกระทืบแบบ SMD งั้นใช่ไหม
ใช่ครับพี่นะผมว่าอันนั้นพี่น่าจะสนุกมากขึ้นด้วยแล้วก็คนในแก๊งพี่น่าจะแบบมีอารมณ์ร่วมมากกว่าเนี้ย เพราะถ้าสมมติว่าตีกันอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบเอ้ยอยากชนะอย่างเดียวชนะแล้วมันก็แบบอาจจะไม่ค่อยมันไม่สุดเหมือนตอนที่เราตี MD อะเนาะพี่ใช่ไหม ตี MD นี่คือแบบมันหลาย
ใช่
feel ได้เล่นแบบอะไรหลายอย่างได้แบบ
ได้ปลด limit แบบตัวเองออกมา
รู้ อ่า รู้ต้นตอของปัญหารู้นู่นนี่นั่นแบบเออเล่นลงเล่นแลบกันมีความสุขคิด
ว่าได้เต็มที่
อะไรเงี้ยมันต่อได้หลายอย่างถ้าเราสมมติเรามี feel อะไรเงี้ยพี่
เข้าใจ
แล้วเขาเป็นคนมาขอพี่เล่นเหรอครับหรือว่าเขามาชวนเลย
ก็ เขาก็จริงๆอ่ะพี่ก็พร้อมพี่ก็บอกเขาว่าประมาณคุยกันพี่อะพร้อมอยู่แล้วเขาจะมาแบบเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ขอให้แบบพร้อมมาพร้อมเล่นอยู่แล้วถ้านัดนะพี่ก็จะหาวันให้อะไรหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะเขาก็อยู่เป็นอ่ะเขาอยู่แบบไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเขาก็อยู่เขาก็
อืม อืม
ไม่เคยมีปัญหาอะไรกันแค่นั้นเองนิดหน่อย
เอ้ยอืม
ผิดก็มาขอโทษหรือมาคุยกันเออพี่แบบนี้อาจจะไม่ตั้งใจนะน้องผมขอโทษฝั่งพี่ผิดเออก็อยู่ต่างคนต่างอยู่อะไรเงี้ยก็เลย เอาง่ายๆมันมี ไอ้คนในเมืองอะมันมีแบบตีกับอาเมื่อไหร่อะไรตีกันมันกลายเป็นแบบคนมันอยากดูแล้วมันความรู้สึกพี่คิดว่ามึงอยากดูกูก็ไม่ตี อะไรประมาณนั้นอะ
น้องคิวไปไหนไหมครับน้องคิวมีธุระไหมนี่น้องคิวมีธุระไปไหนไหม
ไม่ครับไม่ไม่ครับไม่
อ๋อนึกว่าแบบมีธุระโอเค
รอได้ครับคุยได้ครับคุยได้
ได้ อ่ะก็อ๋อก็คือ เขาก็ เขาก็รอเขาฟูเพื่อมาเล่นถูกไหมครับพี่
อ่ะใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นผมถ้าผมเป็นพี่ถ้าสมมติว่าผมอยู่กับพี่อยู่ตอนเนี้ยผมไม่ให้เขาโตหรอก
ตู อืม
เพราะว่าผมไม่ชอบสงสารใครอยู่แล้ว ผมจะไม่ปล่อยเขาโตผมจะไล่กดเขาเรื่อยๆ
ถูกเพราะว่าเราโดนไม่มีใครมาสงสารเรา
ถือว่าเนี้ย ถือว่าเนี่ยพี่พลาดนะครับพี่เกต พี่ปล่อยเขาโตอะ
อันนี้มันก็จริงอะแหละ
เพราะเวลาพี่โดนสุดท้ายแล้วของเขาฟูของเขาก็ไม่หายอยู่ดีครับพี่ แล้วเขาก็ไม่สงสารด้วยเพราะเขาแค่อยากมาเล่น แต่เราต้องมานั่งรอเขาครับพี่ ซึ่งมันเสียเวลาเรามากเลยครับพี่
ไม่ฟูแล้วมั้งตอนนี้น่าจะนำพวกพี่ไปแล้วแหละ <laughs> ก็อย่างว่าแหละถ้าของไม่ฟูหรือเขาไม่นำเขาอาจจะไม่ได้มาขอเล่นไงประมาณนั้นแหละ
ใช่ครับพี่ก็คือผมมองว่าตอนเนี้ยเรา ยังไงผมว่าพี่ยังไงก็ได้อยู่แล้วจะเล่นหรือไม่เล่นก็ได้หมดเพราะว่าพี่มีเป้าหมายใหม่อยู่แล้วใช่ไหมครับพี่ ก็มีเป้าหมายแบบพาน้องไป on tour อะไรอย่างนี้
อ่าใช่ครับใช่
ใช่ ผมมองว่า พลาดไปนิดเดียวพี่นิดเดียวพลาดนิดเดียวพี่ไม่พลาดเยอะพลาดนิดเดียวพี่ ไล่แบบไล่ต้อนอะไรเงี้ยมันผมบอกเลยเขาจะแค้นกว่านี้อีกพี่ผมบอกให้แล้วพี่แบบ แล้วน้องพี่ในแก๊งนี้จะมี feel แบบอยากลั่นอ่ะอยากแบบอยากกระทืบคนอ่ะ มีไฟอยากเข้ามากระทืบคนอะไรเงี้ย
อืม พี่มันหมดไปแล้ว
อืมใช่ใช่
พี่รู้สึกพี่ก็ไม่ นี่ละไม่แบบ ไม่อยากอะไรละ
ไม่มี feel
พอ ไม่กี่วันนี้พี่ก็มีปัญหานะ
ปัญหาอะไรครับพี่
แต่ก็ไปแต่ก็ไม่ได้ตีอ่ะมันก็หลายรอบแล้วพี่รู้สึกว่ามัน ก็ไม่เอาดีกว่าเลยน่าจะ ปล่อยให้เขาโตให้เขาเล่นกันไปเถอะพี่รู้สึกว่าพี่ก็จะ
พอละเต็มละ
ใช่ใช่
มันเต็มแล้วจริงๆพี่มันไม่ต้องพิสูจน์แล้วพี่ใน startown ของ Diamond Head ครับมันจบแล้วครับพี่ คือพี่วัดมาทุกแก๊งแล้วครับแต่ว่า แค่เนี้ย จริงๆตรงเนี้ยรายลักษณ์อาจจะไม่ใช่เป้าหมายของพี่ก็ได้
อืม
เพราะว่า ถ้าเขาเป็นเป้าหมายพี่ตั้งแต่แรกอะพี่คงไม่ปล่อยเขาโตหรอกครับ
ใช่
ถูกไหมครับพี่
ถูกเขาไม่เป้าหมายพี่อยู่แล้ว
อย่างเป้าหมายเราเนี่ย MD ตอนเราอยู่ด้วยกันเนี่ย MD เนี่ยคือเป้าหมายเราชัดเจน คือถ้าเรารู้มันกำลังจะโตเนี่ยเราก็กระทืบมันเลยถูกไหมครับพี่
ถูก
เพราะเวลามันกลับมาจากรีไบอะไรเงี้ย
นั่นคือเป้าหมายเรา
รีบงรีไบอะไรก็ตามเวลามันกลับมามันขึ้นของกันเนี่ยแล้วมันกำลังจะโตเนี่ยพี่ปล่อยมันยืนสักอาทิตย์สองอาทิตย์มันไม่เคยยืนนานเกินเดือนใช่ไหมครับพี่ไอ MD เนี่ย
ไม่เคยหรอก
ใช่เนี่ยแหละ
เนี่ยมันก็กลับมาน่ะทุกวันนี้เห็นดันปืนทำนู่นทำนี่โพสต์รับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยซื้อของแบบเต็มอ่ะก็เลยแบบ
มัน
แต่พี่ก็สะกิดก็ต่างคนต่างแบบมีปัญหากันแล้วสุดท้ายมันไม่ตีเว้ยมันไม่ได้ตีพี่ก็เลยรู้สึกว่ามัน ก็เกลียดยุ่งแล้วอ่ะเหมือนแบบปล่อยปล่อยให้แม่งหลุดแบบ
เออเอาเถอะเออปล่อยแม่งเถอะไอ้ที่เอาเถอะ
เออปล่อยแม่งไปเถอะก็เลยแบบขี้เกียจอะไรกับมันแล้วอ่ะแบบไม่ให้มันอยู่ในสายตาแล้วตอนเนี้ยก็คือปล่อยปล่อยไปเลย
อยากทำที่อะไรก็ทำเลย
อ่าถูกต้องใช่อย่างแบบน้องมาพี่น่ะแม่งชนรถผมกระเด็นมีนู่นมีนี่พี่ปล่อยปล่อยเถอะไม่เป็นไรปล่อยแม่งเถอะพี่ไม่อยากอะไรกับมันอะไรไง
อันนี้พี่หมายถึง SMD ใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับใช่ก็คือปล่อยผ่าน
อันนี้ gen ล่าสุดเหรอครับพี่หรือว่า gen ไหน
ใช่ล่าสุดเลย
อืม